หลายคนคงได้รับข้อความผ่านสื่อสังคมออนไลน์นะคะที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการเตือนนะคะบอกว่าถ้าเติมน้ำมันเต็มถังจะถูกโกงนะคะข้อความที่ว่าก็คือ บอกนะคะบอกว่าเติมน้ำมันอย่าบอกว่าเต็มถังเราจะขาดทุนเป็นร้อยเพราะน้ำมันค้างสายจะคืนเป็นของปั๊มเด็กปั๊มจะได้ครั้งละ10 บาท วันหนึ่งกี่รายที่เติมเต็มถังเราบอกราคาไปเลยว่าเติมเท่าไหร่น้ำมันที่ค้างสายก็จะไหลเข้าถังเราบอกต่อๆกันไปจะได้ไม่เสียเปรียบปั๊มน้ำมันอันนี้เรื่องจริงนะคะอันนี้ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมเติมเต็มถังกันบ้างหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้เรื่องจริงหรือไม่นะแต่พอส่งต่อกันไปนะคะก็อาจจะเกิดความสับสนได้แล้วก็เกิดการตั้งคำถามถึงข้อเท็จจริงเรื่องนี้ทางรายการชั่วโมงทำกินก็ไปขอคำชี้แจงจากทางกรมธุรกิจพลังงานเพื่ออธิบายกันค่ะ
ค่ะ
ผอ.คะที่เขาแชร์กันในสื่อสังคมออนไลน์ว่ากลัวน้ำมันจะค้างสายนะคะถ้าเกิดว่าเราไปเติมเต็มถังกลัวว่าจะโดนโกงอันนี้จริงหรือไม่จริงนะคะ
ครับ ครับ อ๋ออันนี้ไม่จริงเลยครับต้องบอกเลยว่าไม่จริงก็ การแชร์ข้อความในลักษณะนี้ก็อาจจะสร้างความสับสนให้กับสังคมแล้วก็ผู้ใช้รถใช้ถนนที่ต้องมาเติมน้ำมันเนี่ย
ค่ะ
อันนี้สามารถอธิบายด้วยโดยหลักของทางวิศวกรรมในเรื่องของความปลอดภัยนะเพราะว่าตู้จ่ายน้ำมันเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อป้องกันในเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่ามาใช้กับ น้ำมันเชื้อเพลิงที่เป็นวัตถุไวไฟตู้จ่ายน้ำมันเนี่ยก่อนที่จะเอามาขายน้ำมันให้กับประชาชนหรือผู้ใช้รถทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
จะต้องผ่านการตรวจวัด ตรวจสอบโดยทางช่างตวงวัดซึ่งก็จะต้องมา calibrate ว่าไอ้ตู้จ่ายเนี่ย มิเตอร์ที่มันบอกว่าออกมากี่ลิตร อะไรต่างๆเนี่ยมันจะต้องตรงกับที่ทางช่างตวงวัดเข้ามาตรวจสอบเพราะฉะนั้น ตู้จ่ายเนี่ยก่อนที่จะมาเติมให้กับรถบ้านทั่วไปเนี่ยก็ต้องผ่านการตรวจวัดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันมันเต็มสายก่อนที่จะมาเติมให้รถบ้านอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
รถของคนที่มาเติมเนี่ยก็จะ ก่อนเติมเนี่ยน้ำมันก็จะเต็มสายอยู่แต่หลังจากเติมเสร็จน้ำมันก็จะเต็มสายอยู่เหมือนเดิมคนต่อไปที่มาเติมเนี่ย
ค่ะ
ก็ ก่อนเติมก็จะเต็มสายหลังเติมก็จะเต็มสายเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นของใคร
ค่ะ
คนที่มาเติมก็คือเติมตามตัวเลขของมิเตอร์อันนี้ก็จะไม่มีการโกงไม่มีอะไรที่เป็นข่าวแชร์ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเข้าใจผิดมากกว่าครับครับ
ค่ะ ก็คือไม่ว่าจะมาเติมก่อนหรือเติมหลังนะ
ครับฮะ ครับฮะ
น้ำมันที่ออกไปกับน้ำมันที่ค้างสายอยู่คุณก็จะได้ปริมาณที่เท่ากับที่คุณจ่ายเงินไป
ถูกต้องครับก็จะตรงกับตามตัวเลขที่โชว์อยู่ในหน้ามิเตอร์ว่าจ่ายไปกี่ลิตรลิตรละเท่าไหร่ก็เป็นเงินเท่าไหร่กี่บาทก็จะตรงตามนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ
สมมุติเราเติม 1,000 บาทก็จะได้น้ำมันในปริมาณ 1,000 บาทหรือถ้าเติมเต็มถังก็คิดเป็นเงินก็ตามนั้นเลยก็จะไม่ได้เกิดการว่าจะต้องเอาน้ำมันในสายจ่ายเนี่ย หลังจากที่รถออกไปแล้วมีการบีบน้ำมันออกมา อะไรต่างๆเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะฮะอันนี้เป็นไปไม่ได้ครับครับ
เอ๊ะทำไมน้ำมันจะต้อง
ครับ
ให้อยู่ในสายตลอดเวลาคะ
ให้เต็มถังเต็มสายอันนี้ในเรื่องของความปลอดภัยที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือ
ค่ะ
เนื่องจากว่าองค์ประกอบของการเกิดไฟเนี่ยมันก็จะมีอยู่3อย่างก็คือมีเชื้อไฟนะเชื้อไฟ อีกอันหนึ่งก็คือมีออกซิเจนแล้วก็จะมีตัวทำให้เกิดไฟอย่างเช่นประกายไฟหรือความร้อนรวมถึง ประจุไฟฟ้าสถิตเพราะว่าในสายจ่ายน้ำมันเนี่ยเวลาน้ำมันวิ่งเนี่ยมันก็จะเกิดการเสียดสีระหว่างน้ำมันกับตัวผนังท่ออันนี้ก็โอกาสที่จะเกิดไฟฟ้าสถิตก็มีถ้าสมมุติว่า
ค่ะ
น้ำมันเนี่ยไม่เต็มสายก็คือจะให้สมมติมีช่องว่างกรณีที่ลักษณะที่เขาพูดกันถึงว่าถ้ามีการบีบน้ำมันออกมาเนี่ยก็จะมีช่องว่างอยู่ในท่อน้ำมันอากาศก็จะเข้าไป
อืม
ในอากาศก็มีออกซิเจนนะฮะน้ำมันเนี่ยมันจะติดไฟก็ต่อเมื่อมันเป็นไอนะไอพอผสมกับออกซิเจนในสัดส่วนที่พอเหมาะพอเจอ
ค่ะ
ไฟฟ้าสถิตมีการ spark ขึ้นมาเนี่ยก็จะเกิด ไฟแล้วก็เกิดการระเบิดได้อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของอันตรายมาก
ก็อันตราย ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้น ทางบริษัทออกแบบเนี่ยเขาจะคำนึงถึงเรื่องนี้อยู่แล้วเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ
อืม อืมเออแต่มันจะเป็นไปได้ไหมคะว่าน้ำมันที่ค้างสายอยู่เนี่ยทางปั๊มหรือว่าเด็กปั๊ม
ครับฮะ ครับ ครับฮะ ครับ
เขาจะแอบเอาออกไปขายหรือว่าเอาไปเก็บไว้ต่างหากอะคะ
หมายถึงเอาบีบออกมาอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
บีบออกมาเนี่ยก็คืออันนี้เป็นไปไม่ได้เพราะว่าลักษณะถ้า วาล์วปิดปุ๊บแล้วเนี่ยตัวเลขมันก็จะ เซตอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะมาบีบออกเนี่ยมันก็ไม่สามารถออกบีบออกมาได้อันนี้ก็สามารถพิสูจน์ดูได้นะในลักษณะนี้ก็คือ อันนี้เราสามารถโชว์ให้ดูได้ว่าถ้าน้ำมันที่เขาเติมไปแล้วเนี่ยที่เก็บสายแล้วเนี่ยถ้าจะเด็กปั๊มจะเอามาบีบใส่แกลลอนหรืออะไรต่างๆเพื่อจะเอาไปขายฮะลองบีบดูเนี่ยก็เนี่ยฮะใช่ค่ะก็เนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ อันนี้ลองบีบนะคะ มันก็จะเป็นหยดหยดหยดคือที่ค้างที่ปลายนี่ถูกไหมคะ
ก็ ที่หยดที่เห็นเนี่ยก็คือจะเป็นน้ำมันที่อยู่
ค่ะ
ค้างอยู่ตรงปลายท่อซึ่งตัวนี้จะอยู่นอกมิเตอร์แล้ว
ค่ะ
น้ำมันที่อยู่ในเต็มสายเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ได้หายไปไหนนะฮะ
อืม แต่ความจุตลอดสายเนี่ยคะมันมีมากน้อยแค่ไหนคะทำไมคนถึงกลัวว่าน้ำมันมันจะหายไปจากที่เราเติมอะคะ
ครับครับ ครับฮะ ครับฮะ คือท่อลักษณะขนาดนี้ก็น่าจะประมาณสัก6
ค่ะ
หุ่นหรือครึ่งนิ้วนะถ้าความยาวประมาณสัก3
ค่ะ
เมตรเนี่ยน้ำมันในเนี้ยก็คือไม่เกิน1 ลิตรฮะถ้าคำนวณปริมาตรของน้ำมันเนี่ยก็คือไม่เกิน1 ลิตรประมาณนั้นครับครับ
อืมแบบนี้มันจะเป็นลักษณะเดียวกับ LPG ด้วยไหมคะ
LPG ลักษณะของก๊าซปิโตรเลียมเหลวเนี่ยก็คือสถานะที่มันอยู่ในถังหรือในต่างๆเนี่ยก็เป็นของเหลวเหมือนกันลักษณะเป็นน้ำเหมือนกับน้ำมันเลยฮะเป็นของเหลวเช่นกัน
หมายถึงว่าหัวจ่าย LPG ก็ทำเหมือนกัน
หลักการตู้จ่ายของตู้จ่ายน้ำมันตู้จ่าย LPG อันเดียวกันเลยฮะเหมือนกันเด๊ะเลยครับครับ
ค่ะก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องร้องเรียนแต่เป็นกรณีของ LPG นะคะที่ตู้จ่ายนั้นอาจจะไม่ได้มาตรฐานแล้วก็บางคนมีการลักลอบนะคะไปกดเกินหรือไม่ได้ให้ผู้บริโภคเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะแต่ว่ามีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องจริงแน่นอนก็คือการเติมน้ำมันช่วงเช้ากับช่วงบ่ายได้ปริมาณน้ำมันไม่เท่ากันนะคะเพราะว่าเป็นเพราะเรื่องของสภาพอากาศนะคะความเย็นของอากาศเติมช่วงเช้าได้มากกว่าจริงแต่อาจจะต่างกันแค่ปริมาณเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นเคล็ดลับเอามาฝากคุณผู้ชมใครที่เติมเต็มถังอยู่ตลอดเวลานี้ก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะคะเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วไม่ใช่ข้อเท็จจริงตามที่โซเชียลนั้นได้มีการเผยแพร่กันออกไปค่ะไปที่การ
ค่ะ